ทำไมช่วงนี้คนใช้ perk อีการกดกี่ของกดกี่กด
กดขี่
เปิดกดขี่
กดขี่ กดกี่กดกี่นี่มาจากไหนพี่กด
การกดขี่
perk การ
แกกดกี่ฉัน
<laughs>
perk การกด
<chuckles>
พี่เขาค่อยพูดฮึบ สูดหายใจ
นึกก่อน
ทำไมช่วงนี้
ขมวดลิ้นดี
คนถึงฮิตใช้ perk การกดขี่
ๆ ขด
กี่ ขี่
ขด
กด
กดกด
ขี่
เออ
<laughs>
เออ ต้องให้คนเหงือกบวมมาสองออกเสียง <chuckles>
แย่มากอ่ะ เนี่ยแล้วแชทเฟิร์สก็บูบี้อยากกดกี่โอ้โห
เออ จะขี่ก็เป็นขด
กดก็เป็น
เอ อ
ขี่
กดคีย์
อ๋อ
อา
อ๋อผวนเหรอ
ใช่ๆ
อือหือ
ไม่ได้ผวน
<laughs>
เขาตั้งใจป่วนไว้งั้นแหละ จริง ๆ เขาพูดถูก
อ่า
เออใช่ใช่เออจริงๆแล้วแบบ
อือ ๆ ๆ
มันเป็นคอนเทนต์ไงถ้าเฟิร์สพูดถูกแล้วมันจะแบบว่า
เออเดี๋ยวไม่มีคลิปตัดไปลง
เออ
highlight
ใช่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 
<laughs>
อืม
ใช่เนี่ยคือแบบว่าเฟิร์สแบบสร้างคอนเทนต์ไงเออ
ใช่
we are generate content อะ
ใช่ไหม?
you know.
อุ๊ย